ในชีวิตของคนเราเนี่ยนะครับ เราก็เจอเรื่องท้าทายกันอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ แต่ลองคิดดูสิครับว่าจะดีแค่ไหนถ้ามันมีสูตร หรือจะเรียกว่าเป็นกรอบความคิดก็ได้ ที่พิสูจน์มาแล้วตั้ง 2,500 กว่าปี ที่จะช่วยให้เราเนี่ยรับมือกับความวุ่นวายต่างๆ ในชีวิตได้ดีขึ้น วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันถึงคำสอนที่เป็นเหมือนหัวใจหลักของพระพุทธเจ้าเลย นั่นก็คืออริยสัจ 4 ครับ เคยรู้สึกกันไหมครับว่าทำไมชีวิตมันต้องดิ้นรนขนาดนี้ ทำไมมันเหนื่อยจัง ไอ้ความรู้สึกแบบนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะ จริง ๆ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่มนุษย์เรามีร่วมกันมานานมากแล้ว และที่น่าสนใจก็คือเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนนู้นนะครับ พระพุทธเจ้าท่านก็ได้วิเคราะห์ความรู้สึกนี้เอาไว้แบบลึกซึ้งมากๆเลย โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะเริ่มจากอริยสัจข้อแรกกันก่อน ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบนะครับ มันก็เหมือนกับเวลาเราไปหาหมอ แล้วหมอวินิจฉัยอาการของเรานั่นแหละ ซึ่งอาการสากลที่ว่านี้ พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า ทุกข์ครับ ทีนี้คำว่าทุกข์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าความหมายมันกว้างกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะครับ มันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องเศร้าๆ ใหญ่ ๆ แบบโศกนาฏกรรมอะไรแบบนั้นนะ แต่มันรวมไปถึงความหงุดหงิดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวันด้วย อย่างเช่นรถติดตอนเช้า อินเทอร์เน็ตช้า หรือความเครียดก่อนต้อง present งานสำคัญ ความรู้สึกไม่พอใจลึกๆ พวกนี้แหละครับ ทั้งหมดเนี่ยคือทุกข์ทั้งนั้นเลย มันคือการยอมรับความจริงก่อนเลยว่า เออ สภาวะแบบเนี้ยมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะ เนี่ยครับ ลองไล่ดูสิครับ มันมีหลายรูปแบบมากจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องทางกายที่เราเลี่ยงไม่ได้เลยอย่างการเจ็บป่วย แก่ตัวลง ไปจนถึงเรื่องทางใจ ความเครียด ความกังวล ความเศร้า หรือแม้แต่ความกลัว แล้วก็มีความทุกข์ที่เกิดจากความเปลี่ยนแปลง การต้องสูญเสียสิ่งที่เรารัก หรือการต้องอยู่กับสิ่งที่เราไม่ชอบ ไปจนถึงความหงุดหงิดที่ไม่ได้ดั่งใจ เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่โตแค่ไหน หรือเป็นแค่เรื่องจิ๊บจ๊อย ทั้งหมดนี้ถูกจัดอยู่ในหมวดอาการเดียวกันหมดเลย นั่นก็คือทุกข์หรือดุขะนั่นเองครับ พอเรารู้จักอาการกันไปแล้วนะครับคำถามที่ตามมาทันทีเลยก็คือ แล้วเอ๊ะอาการนี้มันมาจากไหนกันละ่ะ ใช่ครับ ถ้าทุกข์คืออาการป่วย แล้วสาเหตุของโรคคืออะไรกันแน่ ซึ่งนี่ก็จะพาเราไปสู่อริยสัจข้อที่ 2 ครับ และคำวินิจฉัยก็คือ ตัณหาครับ พูดง่ายๆก็คือ ความอยาก ความทะยานอยาก ความกระหายแบบไม่สิ้นสุด ลองนึกภาพเหมือนเรามีเครื่องยนต์อยู่ข้างในตัวที่มันคอยผลักคอยดัน ให้เราวิ่งไล่ตามสิ่งต่างๆ ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นความสุข เงินทอง หรือการยอมรับจากคนอื่น และเจ้านี่แหละครับ คือต้นตอของความไม่พอใจทั้งหมดของเรา ซึ่งตัณหาเนี่ยเขายังแบ่งย่อยลงไปได้อีก 3 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกเลยคือความอยากในความสุขที่ผ่านประสาทสัมผัสของเรา อยากเห็นของสวยๆ อยากกินของอร่อยๆ อะไรแบบนี้ แบบที่ 2 คือความอยากเป็น อยากที่จะมี อยากรวย อยากมีชื่อเสียง อยากให้คนยอมรับ และแบบที่ 3 อันนี้น่าสนใจมาก คือความอยากที่จะไม่เป็นครับ คือไม่อยากแก่ ไม่อยากเจ็บ ไม่อยากเจอปัญหา ซึ่งไอ้เจ้า 3 อย่างนี้แหละครับ ที่มันสร้างวงจรของความอยากแล้วก็ความผิดหวัง แบบไม่รู้จบไม่สิ้นเลย แล้วคำถามคืออะไรล่ะ ที่ทำให้ตัณหาหรือความอยากนี้มันเกิดขึ้นมา รากของมันจริง ๆ แล้วมาจาก2อย่างครับ 1 คืออวิชชา ซึ่งก็คือการที่เราไม่เข้าใจความจริงของโลก ว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอน มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และอย่างที่2คืออุปาทาน คือการยึดมั่นถือมั่น การที่เราไปยึดติดอย่างเหนียวแน่นว่า นี่ของฉัน นั่นก็ของฉัน เพราะเราไม่เข้าใจว่าทุกอย่างมันไม่เที่ยง แล้วเราก็ยังไปยึดติดกับมันอีก ผลก็คือเราก็เลยพยายามวิ่งไล่ตาม พยายามยึดเกาะมันไว้ และนั่นแหละครับคือที่มาของตัณหา เอาละครับ เราเห็นทั้งอาการแล้ว รู้ทั้งสาเหตุแล้ว ฟังดูอาจจะหดหู่นิดหน่อย แต่ตอนนี้มาถึงข่าวดีกันบ้างครับ นั่นก็คืออริยสัจข้อที่ 3 ที่บอกเราว่า เฮ้ โรคนี้หรือสภาวะนี้มันรักษาให้หายได้นะ แล้วทางออกคืออะไร จริง ๆ มันตรงไปตรงมาแบบน่าทึ่งเลยครับ คิดง่าย ๆ แบบนี้ครับ ถ้าไฟมันลุกอยู่ได้เพราะมีเชื้อเพลิง วิธีดับไฟที่ดีที่สุดก็คือเอาเชื้อเพลิงออกถูกไหมครับ หลักการเดียวกันเลยครับ ในเมื่อตัณหาคือสาเหตุของทุกข์ การดับตัณหาก็คือหนทางที่จะออกจากทุกข์นั่นเอง ง่าย ๆ แค่นี้เลย สภาวะที่ความทุกข์มันดับไปสนิทแบบไม่มีเหลือเลยเนี่ย เราเรียกว่านิพพานครับ ซึ่งต้องย้ำตรงนี้นะครับว่า นิพพานไม่ใช่สถานที่ ไม่ใช่สวรรค์ที่ไหน แต่มันคือสภาวะของจิตใจของเรานี่แหละ เป็นสภาวะที่จิตใจมันสงบ มันเย็น เป็นอิสระ และมีความสุขอย่างแท้จริง เพราะอะไร เพราะว่าไฟสามกอง คือความโลภ ความโกรธ และความหลง มันมอดดับไปหมดแล้วนั่นเองครับ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอาการคืออะไร สาเหตุคืออะไร และเป้าหมายของการรักษาก็คืออะไร มาถึงส่วนที่ผมคิดว่าสำคัญและจับต้องได้มากที่สุดแล้วครับ นั่นก็คือ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ อริยสัจข้อสุดท้ายนี่แหละครับ ที่จะให้ใบสั่งยาหรือแผนปฏิบัติการที่ชัดเจน เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ซึ่งใบสั่งยาที่ว่าเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ยาเม็ดเดียวกินแล้วหายเลยนะ แต่มันเป็นแผนปฏิบัติการแบบครบวงจรเลย ที่ประกอบไปด้วย 8 ส่วนที่ต้องทำควบคู่กันไป เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง และนี่ก็คือแผนปฏิบัติการทั้ง 8 ข้อที่ว่าครับ ที่เราเรียกว่าอริยมรรคมีองค์ 8 ถ้าเราลองดูดีๆนะครับ จะเห็นว่ามันถูกจัดเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกัน กลุ่มแรกคือปัญญา อันนี้จะเกี่ยวกับการปรับความคิด ปรับมุมมองของเราให้ถูกต้อง ให้เห็นโลกตามความเป็นจริง กลุ่มที่ 2 คือศีล ก็คือการฝึกฝน การกระทำคำพูด ให้มันดี ไม่ไปเบียดเบียนใคร และกลุ่มสุดท้ายคือสมาธิ นี่คือการฝึกใจของเราโดยตรงเลย ให้มีสติ ให้สงบ สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก็คือ ทั้ง 8 ข้อนี้ไม่ใช่การทำทีละข้อแบบขั้นบันไดนะ แต่มันเหมือนขาโต๊ะ 8 ขาที่ต้องแข็งแรงไปพร้อม ๆ กัน ต้องพัฒนาไปพร้อม ๆ กันทั้งหมดเลยครับ ทีนี้เราอาจจะสงสัยว่า แล้วหลักการทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย มันจะช่วยให้ชีวิตของเราในยุคนี้ดีขึ้นได้ยังไง ผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมที่เราจะได้รับจากการนำกรอบความคิดนี้มาใช้ มันคืออะไรกันแน่ ประโยชน์ของมันเนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือเหนือจริงเลยนะครับ แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวัน พอเราเริ่มมองโลกตามความเป็นจริงมากขึ้น ไอ้ความยึดติดที่เคยทำให้เราทุกข์ มันก็จะค่อยๆคคลายลง ใจเราก็จะสงบขึ้น เราจะเริ่มใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา แทนที่จะใช้อารมณ์นำ แล้วการใช้ชีวิตของเราก็จะดีขึ้น มีคุณธรรมมากขึ้น และที่สำคัญนะครับ ลองนึกภาพตามดู ถ้าคนในสังคมแต่ละคนมีความสุข มีความสงบจากภายในมากขึ้น สังคมโดยรวมมันก็จะสงบสุขขึ้นตามไปด้วยจริงไหมครับ ฉะนั้นถ้าจะให้สรุปหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดนะครับ ก็คืออริยสัจสี่เนี่ยมันไม่ใช่ปรัชญาที่เข้าใจยากหรือลอยๆนะครับ แต่มันคือคู่มือแก้ปัญหาชีวิตที่ใช้ได้จริง เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ที่เน้นการใช้เหตุผล และที่สำคัญที่สุดคือ การลงมือทำเพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นด้วยตัวของเราเองค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะครับ บางทีนี่อาจจะเป็นการปรับมุมมองที่สำคัญที่สุดที่เรื่องราวในวันนี้มอบให้กับเรา ว่าความสุขที่แท้จริงที่เราวิ่งไล่ตามหากันมาตลอดชีวิตเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มาจากการได้อะไรเพิ่มเข้ามา แต่มาจากการปล่อยบางอย่างออกไปก็เป็นได้ครับ